มาค่ะสาวๆ วันนี้เราจะมาสครับผิวกัน อันนี้เป็นสครับของแบรนด์ Tatcha นะ เนื้อสครับน้องเนี่ยจะเป็นเนื้อเกลือบริสุทธิ์ชนิดพิเศษ เกรดสปา เม็ดเกลือจะเล็กมาก จะละเอียด จะไม่บาดผิว อ่อนโยนต่อผิวไม่ระคายเคืองผิวแน่นอน และเขายังใส่ส่วนผสมจาก jojoba oil เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราหลังใช้เสร็จผิวเราจะไม่มีความแห้งกร้าน และยังมีสารสกัดจากว่านรางจืด ใครที่มีผิวไหม้แดดมาเนี่ย เอาไปใช้น้องจะไปลดการอักเสบของผิวนะทุกคน มีวิตามิน อี วิตามิน ซี เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว แล้วยังมีไนซีนาไมด์นะสำหรับใครที่น้ำเหลืองไม่ดีมีจุดด่างดำบนร่างกายเนี่ยเอาไปใช้เนี่ย มันจะค่อยๆจางลงนะทุกคน เนื้อสครับของเขาเวลาโดนน้ำจะแตกตัวเป็นน้ำนม มันจะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้น หลังใช้สครับตัวเนี้ยเสร็จใช่ไหมผิวเราจะเหมือนผิวเด็กเล็กอะ่ะ มันแบบมันนุ่มมันน่าจับอะทุกคน แล้วสครับแบรนด์ Tatcha เนี่ยเขามี สองกลิ่นให้เลือกนะ มีกลิ่นเฮอร์รี่กับกลิ่นดอกปีบ บอกเลยกลิ่นหอมติดทนนานมาก แบบสครับตอนเช้า ยันเย็นยันมืดกลิ่นก็ยังติดตัวอยู่ ใครที่มองหาสครับดีๆ สักตัวอยากมีติดห้องน้ำไว้สักอันหนึ่งเนี่ย แนะนำสครับของแบรนด์ Tatcha เลยทุกคน บอกเลยว่าใช้แล้วจะไม่ผิดหวัง ใครอยากได้กดที่ตะกร้าหน้าช่องเลย ตอนนี้มีราคาพิเศษให้นะคะสาวๆ